เป็นงานมหกรรมการแสดงสินค้า BRICS Bazaar นะครับ ซึ่ง ก็เป็นชาติสมาชิกในกลุ่มบริกทั้งหมดนะครับ ที่วันนี้มา จัดออกบูธกันที่ ห้างฟีนิกซ์นะครับ หรือห้างพันทิพย์เดิมนั่นแหละครับนะ ก็งานก็จะประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ ก็จะ พิธีการจะเริ่มต้นนะครับตอนนี้ผมก็มา standby นะครับ เตรียมพร้อม นะครับถ่ายทอดสองช่องนะครับ ไอ เอ็ม ซี ที News กับ Mark Pitbull เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะ ให้ดูบรรยากาศในงานก่อนนะครับ นี่คือเวทีวันนี้นะครับ นี่ก็คือ มีสินค้าเยอะแยะเลยนะครับ <coughs> อยากให้แวะมากันนะครับ อ๋อมีเนี่ยโอ้โหนี่ของของชอบผมเลยนะครับ ของชอบผมเลยนะ จากเมืองจีนนะครับ
ขายถามน้องเขาก็ได้น้องก็พูดภาษาไทยได้
แต่เราชอบให้ตัวตรงนู้นอ่ะตรงแดงนู้นนะ <laughs> เล่นเอาผมเสียสติไปหลายรอบนะครับ
เออ
อันนี้โชว์ก่อนนะครับให้เห็นก่อนบรรยากาศ อ่าครับ ให้ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ สังคมคนรวยมึงก็เอาอีกแล้วมึงจะแซวทำไมสังคมคนรวยหาอะไร นะครับอันนี้ก็เป็นแค่งานแสดงสินค้าของ สมาชิกชาติต่างๆเราจะได้เปิดประตูการค้าพัฒนาเศรษฐกิจมึงก็อคติอ่ะนะมึงก็จนต่อไปแล้วกันไอ้โง่ กูเบื่อไอ้คนแบบนี้ชิบหายเลยนะครับ เขาอุตส่าห์พยายามจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจชาตินะมึงก็มาแขวะมากันแน่กันแหนพ่องตายสัส เหี้ยจริงๆมนุษย์พวกนี้นะสังคมคนรวย จะไม่มีแดกกันอยู่แล้วมึงยังแทนที่จะ <laughs> เขาจะช่วยทำมาหากินกระตุ้นเศรษฐกิจ ดึงนักลงทุน มึงก็คิดได้แค่นี้แหละจนต่อไปแล้วกันมึงรอเงินแจกหมื่นนึงนะกูว่าชาตินี้มึงได้แน่ เออพ่อมึงตายแล้วมึงก็อย่าลืมทำบุญให้พ่อมึงด้วยไอ้สัตว์ เป็นไงช่องนี้ hardcore ไหม ไม่สนแม่งหรอกไอ้พวกนี้ขยะ อ่าอันนี้ก็คือบรรดาชาติต่างๆที่มาในงานวันนี้นะครับ ก็มีชาติบริกส์มี เดี๋ยวผมลองพาดูคร่าวๆก่อนนะครับ ก่อนจะถึงบรรยากาศงานจริงๆ นี่จากประเทศจีนนะครับ
สวัสดีค่ะบริษัทไทยค่ะ
ว่า เอาไทยอ่ะนี่ไทยเหรอ
พรค่ะ
เอาไม่ใช่จีนเหรอ
สมบูรณ์ค่ะอยู่คู่ครัวไทยมามากกว่า แปดสิบ ปีแล้วนะคะสินค้าขายดีที่สุดค่ะซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราเด็กสมบูรณ์ค่ะ
อ๋อ เอาสู้เขาสู้เขา ตัวนี้อ๋อ เฮ้ย อ๋อไม่ก็ชอบรูปนี้แหละมันเหมือนใครบางคนอ่ะเนี่ยรูปนี้เหมือนใครบางคนไม่รู้อ่ะ
ค่ะ
ที่เขาล้อๆกันอ่ะ ถามอะไรก็ตอบไม่ได้
ค่ะอ๋อ งั้นก็ลูกอมซีอิ๊วไหมคะโอ้ลูกอมซีอิ๊วอร่อยนะคะ
อ๋อ เฮ้ยแต่ดีนะเรามีพรีเซนเตอร์
น่ารักไหมคะ
น่ารักกันพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์น่ารักนะเอาเราเห็นรูปนี้นึกถึงใคร นะครับ
ค่ะ
มัน
ฝากด้วยนะคะ ถ้าอยู่ต่างประเทศนะคะเอาเครื่องแกงของเราไปใช้ใส่เนื้อใส่ผักอร่อยเลยค่ะ
อ่านะครับ โอ้โห ตอนนี้ส่งไปกี่ประเทศละ
อันนี้ส่งไป แปดสิบ กว่าประเทศทั่วโลกแล้วค่ะ
ใช่สิบประเทศใช่ไหมในยุโรป อืมเนี่ย
เครื่องจิ้มของเรานะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยเด็ดมากค่ะ
นะครับ เฮ้ยเรามีน้ำพริกศรีราชาแล้วเหรอซอสพริกมีแล้วเหรอ
พริกศรีราชาค่ะตราไก่ค่ะ
อืม
สินค้าใหม่นะคะ อร่อยแซ่บมากค่ะลองชิมดูไหมคะ
เหรอ ฮะให้ชิมเล่นๆเนี่ยนะ
ใช่ค่ะชิมเล่นๆเลยค่ะชิมจริงๆก็ได้ค่ะ
โอ้ย ใจร้ายอ่ะคุณใจร้ายเนี่ยจริงต้องเอาไก่มาวางไว้ด้วยดิเอาน่องไก่ใหญ่ๆแล้วมาจิ้มให้ อันนี้ของ ของไทยเหมือนกันใช่ไหมโอเคเดี๋ยวว่าโปรโมทงานให้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่งานเริ่มก่อนงานเริ่มครับ มีบูธไทยมาด้วยนะครับ อ่าอันนี้ น่าจะจากบราซิลนะครับ Brazilian นะครับ Hi สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
How are you?
I'm fine.
Oh, where you from?
I'm from Brazil, São Paulo.
So, okay, Sao Paulo.
São Paulo. São Paulo.
What is your favorite team?
Corinthians. <laughs> Have you been in Brazil?
<laughs> No, not yet. I, I will go soon.
You need to.
Yeah, after after this show, I have a plan. We need to broaden our uh, business from Thailand and Brazil.
Oh,
Because normally with Thai people is that uh, uh, maybe Japan,
Japan, yeah.
Europe, and uh, America.
Oh,
But we need to go to broaden our product to around the world. It is a good opportunity for Thai people.
good, good.
We have a BRICS company. What is your product?
Coffee bean,
Coffee. Oh.
peanuts,
Mm, coffee bean.
direct the farmer. And chicken,
Okay, it's good. Chicken also, <laughs> yeah.
chicken solar.
Right now, right now, your country export a lot of chicken.
Yes. A little
Ah.
A lot of people.
อืม
And chicken in, in Asia from Brazil is very, very
ครับ Do you have any distributor in Thailand yet?
not yet. The first time.
Oh, but this time just for show and you get the contact.
Yes, of course.
Okay, thank you, sir.
Nice to meet you. ขอบคุณค่ะ <laughs> Do you have a business card here?
<laughs> Okay. No, I I I have uh exhibitor here also.
Okay. Okay. Nice to meet you.
We are host your host.
Thank you. Oh, thank you so much.
<laughs> Yeah.
Thank you so much. Nice to meet you.
I uh, you are president of your club here,
Oh,
Brazil Chamber.
oh,
Uh, I forgot his name.
Marcelo, Mister Marcelo.
Ah, yeah, Marcelo. Yeah, yeah, right, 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 right.
Yes, that.
I just walk around to see him.
Good, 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 good.
He just coming, and then I, I go and uh, streaming show around for my fan club.
Oh, good, good. Nice to meet you.
Okay, thank you, sir.
Welcome. What do you need?
Okay, sir. ครับมานานๆพูดภาษาอังกฤษทีก็เล่นเอาลิ้นพันกันเหมือนกันนะพี่น้องครับอ่านี่ก็เป็นอินเดีย Victory Travel Hello อ่าอ่านี่ครับตุ๊กตาลูกดกนะครับ เพื่อนผมมาจากรัสเซียเคยซื้อมาฝาก พี่คนไทยป่ะครับเนี่ย คนไทยใช่ไหมครับอ๋อ อันนี้มีขายแล้วด้วยอ่ะร้านที่ไหนครับร้านของคุณวิกตอรี่ไหน
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่มี
นี่เอามาโชว์ใช่ไหมเอามาโชว์ใช่ไหม
ขายค่ะขายของงานกาชาดอะไรอย่างเงี้ย
เอามา อืมอย่างนี้ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ยอย่างเงี้ย
อันนี้อันนี้จะมีสิบตัวสิบตัวอยู่ข้างในสี่พันแปดค่ะ
สิบ ครับ อ๋อ ผมมีรุ่นไหนแล้วเพื่อนเอามาฝากก็จำไม่ได้สีแดงๆเออ
ก็จะมีหลาย
มีหลายมากมากเลยยังเก็บอยู่เลยนะครับ เก็บเป็นทุกวันเลย
นำพานำพา
ตุ๊กตา นี่คือตุ๊กตาลูกดกครับ เปิดมาก็จะมีเล็กลงไปเรื่อยเล็กไปเรื่อยๆนะครับนะ
เป็นของเอ่อนำพาความโชคดี
เป็นของฝากของที่ระลึก เออ
ความโชคดีร่ำรวย
ครับครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาเดินชมงานก่อนนะครับ ก่อนที่งานจะเปิดตัวนะครับ อ่า นี่จากบราซิลนะครับ บราซิล
ใช่ค่ะบราซิล
Well, hello. Oh, many, so many product. What is this?
Oh, we have a lot of products here, but everything from scratch with natural ingredients and essential oils, herbal powders, And we have for dogs, for human, for humans, and for home, and for home.
Oh, this for dog. Oh,
<laughs>
can can we wash with this? <laughs>
You can,
It's good. <laughs> Yeah.
because
I love dog.
it's human grade.
Really? Oh.
So you can use this for you, but you cannot use this for your dog because the essential oil can be hard, uh, uh, can your dog can be allergic from this essential oil.
Yeah, yeah, allergy.
I yes, I try use only the safe ones
I use I use too. Yeah.
because essential oil is pure. Is
I use uh, uh, the soap for baby for the my dog.
sometimes you have a sensitive.
You know, it allergy.
No, no, don't do that, baby.
Yeah. <laughs> I don't know. I think it's really soft. I thought it, oh, it's good for baby.
No.
Supposed good for pet. No, it's a
Yeah, but you can.
I make
It's different, different skin, different.
big mistake. Yes, skin. Yeah, yeah, yeah.
Dogs have a more sensitive skin than you, than uh, me.
I agree.
It's different, different.
Mm. <laughs> Yeah.
And you cannot use for your cat because it's a different skin.
No.
Yeah, the essential oils you need to use for a specific person or dog or animal.
Oh.
You cannot uh, use for your dog and your cat.
<laughs>
I die.
Mm.
<laughs>
And did you from Brazil or you s- stay here?
I'm from Brazil, but I'm based in here almost four years.
Oh yeah. Oh.
And I started this company because I started making shampoo for my dogs because my dog have a short hair and sensitive skin.
Your company anytime. Oh.
And I, I don't know, maybe I create something more good for my dogs.
Yeah.
So now I try create more stuff for <laughs> humans actually.
<laughs> Yeah, your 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 dog
But everything is tested in me and my dogs.
very big.
<laughs>
Your dog is supposed to be Fila Brasileiro, right?
No,
No?
it's not Fila. It's dash one, dash one.
You that's true.
House, dash, uh, sausage, sausage,
Ah,
and Pomeranian. <laughs> I have two dogs.
for me, I love Pitbull.
I like it, but I'm afraid.
<laughs>
Too big, too big, too strong.
Yeah, strong. Eh? It's aggressive.
I prefer small one. I can handle better. <laughs>
<laughs> Okay, take care. I go to see uh, Marcelo first. I didn't see him yet.
Okay, thank you.
นะครับ อ่า วันนี้ก็พาพวกเราเดินชมงาน อันนี้น่าจะอ๋อนี่ไทยนะข้าวไทยไรซ์นะครับอันนี้ไทยไรซ์สวัสดีครับ เอาชิมข้าวเลยครับ เอาแบบเป็นน้ำมีไหมครับข้าวแบบที่เป็นน้ำแล้วอ่ะ สกัดไปเป็นน้ำแล้วมีไหม <laughs> แซวเล่นครับแซวเล่นครับ โอ้นี่เลยของโปรดเนี่ย ผมอยากให้จะแปรรูปจากเนี่ยมาเป็นอันเนี้ย
ได้ค่ะ ชิมได้นะคะ
ฮะ
ชิมได้นะ
อันนี้อะไรยี่ห้ออะไรของใครเนี่ย
เมาไข่ค่ะ
เหมาไถโอ้โห นะครับโอ้โห
ชิมได้นะคะ
ไอ้ขวดสีนี่มันเป็นยังไงมันต่างกับขวดสีแดงไง
เอ่อมันจะมีความ spice กว่าค่ะ แต่ว่าถ้าตัวนุ่มที่สุดจะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวพ่อตัวแบบ father ตัว original เลยตัวนี้ค่ะ
ตัวไหนแพงสุดตัวไหนแพงสุดตัวนี้แพงสุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขวดเท่าไหร่ครับขวดนะ
วันนี้ในงานเหลือหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยค่ะ
โอ้ยนี่ผมไปจีนได้กินแพงกว่านี้เนี่ยขวดทั้งสองหมื่นน่ะ
ค่ะ
เอามันมีแสดงว่าเกรดนี้คือยังยังมีแพงกว่านี้ใช่ไหมที่เอามานี่แค่
อันนี้ค่ะแพงสุดแล้วตัวนี้เลย
นี่ ตัวนี้แพงสุดแล้วที่เมืองจีนด้วยเหรอ
อ๋อ ถ้าในเมืองจีนก็จะมีเลเวลอื่นตัวอื่นด้วยค่ะ
อ๋อแต่ว่าในเมืองไทยเฉพาะตัวนี้
แต่ว่าบริษัทแพลวนำเข้าแค่ตัวเอ่อ Flying Fairy ค่ะ
อืม เดี๋ยวต้องมาหาโอกาสมาชิม
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
แล้วสีทองรสชาติเป็นไงไม่เคย
สีทองก็เหมือนกันค่ะแต่ว่าเหมือนเป็นตัวลูกค่ะได้
ชิมได้ไหม ขอขอลองชิมตัวสีทองหน่อยเลย
เฮียตั้งตรงไหน
หาเรื่องหลอกหลอกกินของเขาฟรีแล้วเรา
อืม
ไม่ต้องเยอะนะครับ เอาแค่แบบพอรู้รสพอ
นี่ค่ะ
นะครับเอาให้หมดเลยก็ได้ลีนมาแล้วเอาให้หมดเลยก็ได้ได้ไหม
นิดเดียวก็ได้ค่ะลูกค้าแอลกอฮอล์มันเยอะห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
เยอะห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยเหรอตาย่ละ
ใช ลองลองชิมก่อนค่ะ เดี๋ยวไม่ไหว
อืม อร่อยนะ
ค่ะ ทำจากข้าวฟ่างแดงค่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ถูกกว่าตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยนี่ก็นุ่มมากเลยครับ
นุ่มนุ่มค่ะ ส่วนมากตัวนี้เขาจะไปทำค็อกเทลค่ะ
อ๋อพันกว่าบาทนี่เหรอ
ใช่ค่ะ รับไหมคะเหลือพันเจ็ดร้อยหกสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวก่อนกลับ
ได้ค่ะ
ผมพี่ไปจัดงานนี้อยู่แล้วไง
อืมมาค่ะเดี๋ยวเราทิ้งให้แก้ว
ขอบคุณครับ โอ้โหนะครับร้อนดีจังเลยครับ
One, two, three, four, five. Everybody, welcome to the BRICS Bazaar. We are here today gathered to experience some of the most beautiful cultures
ว้าว
across the world. Mic testing, one, two, three, one, two, three.
กลับสถานีเราก่อน
I test the mic, everyone please bear with me. Mic testing, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Do you want me to keep going?
กล้องคุณดีมาก เลยอะคุณมาร์ค
Uh, they want me to keep talking. I'm going to start singing
ฮะ
ดีมากเลยอะคุณมาร์ค
some Christmas carols.
เป็นไงบ้าง เอฟ ซี ของคุณติดตามกันมาเยอะไหม
อันนี้เหรอ
อ่า
ร้อยกว่าคนเอง
โอ้เยอะแล้วร้อยกว่าคนแต่ช่วงเวลาบ่ายๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยว อ่านคอมเมนต์
เมื่อกี้แอบก็ไป ชิมมาหน่อยละ
อ่าฮะโอเค
แหม เข้าท่าดีวะ ไอ้ความจริงไม่ต้องไปใช้ตัวนี้ก็ได้นี่หว่า
ไม่ต้องเลยแค่นี้เลยจบจริง
อืม
ถ้าถ้าถ้าคุณมาจะเอาไว้อ่านอ่านคอมเมนต์แล้วตอบคนไงได้เปิดเครื่องโน้น ถ้าไว้อ่านแล้วตอบเครื่องนี้นะเออ
อ๋อไม่ละตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้เอางี้เลยงี้ดีกว่าง่ายกว่า อันนี้โชว์ให้เห็นว่าเราเนี่ย
ถ้าอยาก
เออ
อันนี้เหมือนกันเนอะ
เอาสายมานะแต่ไม่ได้เอาหัวจุกมา กูเลิกเซ็ง
ยังไงอะคะ
ชีวิตตัวเอง
อะไรอะสายเสียบเหรอ
ไอ้หัวจุกนี่ไง ไม่เดี๋ยวยังมาใช้ก่อนเรา
พี่มีพี่มีเดี๋ยวเผื่อบอกว่าใช้แล้วพี่ได้
ความรีบร้อนห่วงแต่ตัวนี้ไง
เดี๋ยวให้ยืมให้ยืม ได้ได้ค่ะ
เอาเลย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 
ฮะ อืม
เดี๋ยวเรา เตรียม มาเดี๋ยวมาละ เดี๋ยว ให้ดูเหมือน มืออาชีพ
ตามสะดวก ไม่แต่มันง่ายทีนี้ใช่ไหมพอเราผ่านครั้งแรกเรา คือคิดแบบพี่อะใช่เพราะว่าพี่ไม่คิดเยอะอะเออ
เราก็ใช้มือเอาเราไม่มีสาย
เออเราใช้แบบนี้อะอย่างเงี้ยง่ายนะ
แล้วฉากไปก่อนแล้วค่อยยืน
เออ ก็มันยิ่งชาร์จมันยิ่งน้อยอะค่ะ
อ่านะครับ มาแล้วก็อย่าลืมนะทักทายกันหน่อย วันนี้ ก็เป็นงานใหญ่งานหนึ่งของเรานะที่เราไม่ต้องการตกขบวนครับ อนาคตข้างหน้านะครับนะกลุ่มบริกส์นะครับจะเป็นตลาด
ค่ะคุณหมอ
นะจะเป็นตลาดกลางที่เราค้าขายกันในกลุ่มชาติสมาชิกนะครับซึ่ง
ยังค่ะคุณหมอยังเลยค่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง
นโยบายของบริกส์นะเป็นเรื่องของการค้าไม่ใช่เรื่องสงครามนะครับ
เดี๋ยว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 นะคะหมอ คุณหมอคะเดี๋ยวมีเบอร์โทรอยู่เบอร์หนึ่งเดี๋ยวคุณขอโทรกลับก่อนนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะค่ะน้องชายน้องจากเนชั่นใช่ไหม
ยังไม่นั้นไปต่อนึกเรานึกว่างานก็จะเปิดรีบกลับมาประจำสถานี อ่า นาฬิกาเราลืมตั้งนะพี่น้องเลย ขออนุญาตตัดหน้ากล้องหน่อย
อืม
ในสภาก็จะมี การโชว์ นะครับ ของแต่ละชาตินะครับวันนี้น่าจะเป็นของไทยมั้งคิวน่าจะจำไม่ผิดวันแรกนะเขาให้เกียรติประเทศไทยนะที่โชว์ศิลปะประจำชาติ นี่คือประธานหอการค้า ของอินเดียนะครับประจำประเทศไทยนะครับ ปัญหาคือผมจำชื่อเขาไม่ได้ <laughs> วันนี้เราก็มีไทยเราเป็นเจ้าบ้านครับใจบ้าน ครับ วนเจอกันบ่อยเหลือเกินนะ ในงานมันใหญ่มากเลย <laughs> อ่าครับนะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเซตกล้องอื่นต่อนะเพราะว่า วันนี้เรา ไหนๆก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวขอจบแค่ตรงนี้ก่อนอย่าลืมนะเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวผมจะถ่ายทอดใหม่เพราะว่าจะต้องใช้ โปรแกรมสตรีมมิ่งดีกว่ามันจะได้ ใช้กล้องได้สองตัวนะครับ เออไม่ได้ดีกว่าเพราะว่าลืมเอา switcher มา เอ้ย ลืมเอา switcher มา อืมอ่ะ สรุปใช้แบบนี้ถูกต้องนะ คือไอตัวหัวสเตรียมอย่างดีนะเนี่ยลืม เพราะว่ามันจะได้สลับกล้องสองตัวไง
อ่าใช่
เซ็งเซ็งเป็ดเซ็งห่านเซ็งไก่ เออ อะไรวะ อืม โอเค เดี๋ยวผมกลับมาใหม่ขอเวลาแป๊บขอเวลาเซตกล้องกันครับ สวัสดีครับ